เที่ยวฟรีก็สนุกได้
แนะนำที่เที่ยวฟรีในโตเกียว สวัสดีค่ะ Daisuki
สวัสดีค่ะ Plus
พี่สาว
น้องสาว วันนี้หัวข้อน่าสนใจมากเลย คนประหยัดอย่างเรา
สายฟรีอย่างพวกเรา
<laughs> วันนี้นะคะ ตามหัวข้อเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่แบบเริ่มเยอะละภาระเยอะ แค่แบบไปดิสนีย์มันก็หมดเป็นหมื่นแล้วนะ
อืม
ตอนอื่นๆเรามาเที่ยวฟรีกันบ้างดีกว่า วันนี้สถานที่ที่แนะนำเราจะเป็นยังไงคะ
จะเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าฟรีอะแต่จริงๆแล้วเข้าฟรี
ไอ้ยะ
งงไหม
เออเหมือนแบบบางที่อ่ะมันเป็นอาคารเข้าไป แล้วแบบเราไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ยจริงๆมันเข้าฟรีใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่วันนี้ก็จะมีทั้งหมด7สถานที่ด้วยกันนะคะที่เข้าฟรี จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ที่แรกนะคะคืออาคารศาลาว่าการกรุงโตเกียวนั่นเอง
หรือ Tokyo Metropolitan Government Building นะคะ เธอเคยไปไหมอันนี้
อือหือ เคยไปแต่ว่าดูแสงสีข้างนอกที่เขาจัดงานอะแต่ว่า
ฉันไปบ่อยมากที่นี่
เธอขึ้นไปด้วยเหรอ
ใช่ มันเข้าฟรีนะคะทุกคนที่นี่จะสามารถชมวิวโตเกียวในมุมสูงได้
อืมมหัศจรรย์ฟรีด้วย
อืม
เลิศอะทำไมฉันไม่รู้
อ่ะรู้ซะ
<laughs> ทำไมเธอเพิ่งมาบอกฉันเอาจริงอะมันดูเหมือนเข้าไม่ได้ป่ะ
เออมันดูเป็นสถานที่ราชการเนาะ
เออใครจะกล้าเข้า
แต่มันเข้าได้
อะยังไงสิเล่า
คือเราเนี่ยสามารถขึ้นตึกศาลาว่าการเนี่ยไปที่ชั้น 45 นะคะ ความสูง 243 เมตร
ว้าว
คือสูงมากนะชั้น 45 ก็จะสามารถเห็นวิวทั่วโตเกียวได้เลย
เออ
ยิ่งถ้าในวันที่อากาศดีจะสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ด้วยอ่ะ
อืม เลิศ
คือตึกอ่ะมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือทิศเหนือกับทิศใต้ ซึ่งเราสามารถเลือกไปรอลิฟต์ได้ว่าเราจะขึ้นทิศเหนือหรือทิศใต้
อืม เออคือเราต้องตัดสินใจตั้งแต่อยู่ชั้นหนึ่งเนาะว่าเราจะไปทางไหน
ใช่ อืม
เออ
ตอนที่เราไปที่ตึกเนี้ย feeling มันจะเป็นเหมือนสถานที่ราชการอ่ะมันจะค่อนข้างแบบมีความเคร่งครัดบางอย่าง
อืม เนาะ
อย่างตอนกดลิฟต์อ่ะจะเป็นพนักงานที่แต่งตัวแบบ
ใส่สูท
ใส่สูทเรียบร้อยแบบเป็นผู้หญิงมาช่วยกดลิฟต์ให้อ่ะเออที่เหมือนแบบในหนังโบราณอ่ะคือ
อ่า
feel อย่างนั้นเลยอ่ะเหมือนเราย้อนยุคประมาณนั้นอ่ะ
เออเออเออ
เออแล้วเขาก็จะแบบกดลิฟต์พาไปชั้นนั้นให้คือมันจะเป็นเหมือนแถวให้ต่ออยู่แล้วแหละคือไปถึงก็จะเห็นว่ามันมีลิฟต์ตรงนี้ตรงนี้แหละ
อืม
ส่วนใหญ่จะขึ้นไปทางทิศใต้กันเพราะว่ามันจะปิดช้ากว่าพอขึ้นลิฟต์ไปถึงข้างบนแล้วอะข้างบนมันก็จริงๆคนไม่เยอะมากนะแล้วก็จะมีพวกคาเฟ่มีร้านขายของของที่ระลึกอะไรในโตเกียวอะไรเงี้ยนะแล้วก็สามารถดูวิวได้ทั้งหมดเลย
เออ อืม ว้าว เออ ไว้น่าสนใจมากเลยมันจะแบบเห็นเขาบอกว่าจะเห็นพวกสกายทรีแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วก็พวกแบบตึกสำคัญต่างๆด้วยเนาะวิวตอนกลางคืนก็น่าจะสวยนะดูจากภาพ
ฉันไปตอนกลางคืนตลอดก็เลยไม่เห็นฟูจิไง
พอ อ่ะเออ ก็ถูกต้องนะถ้าเกิดใครอยากเห็นฟูจิก็ไปตอนกลางวันที่อากาศดีแต่ถ้าเกิดอยากดูวิวกลางคืนโรแมนติกก็ได้เหมือนกันนะ
เออ ใช่
เวลาเปิดทำการนะคะของทางทิศเหนือทิศใต้เนี่ยต่างกัน ถ้าทิศใต้เนี่ยเขาจะเปิดทำการตั้งแต่ 9:30 ถึง 4 ทุ่ม แต่เราอะต้องไปให้ถึงตอน 3 ทุ่มครึ่งนะ ไม่งั้นเขาแบบไม่ให้เราเข้าละ last order นะคะ
อืม
ส่วนฝั่งทิศเหนือเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 5:30 แต่ว่าขึ้นได้ถึง 5 โมงเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปดูฝั่งเหนือ ก็เล็งเวลาไว้ดีๆ ไปช่วงกลางวันก็คือปลอดภัย safe แน่นอน แต่ถ้าเกิดแบบไม่ทันแล้วก็ไปขึ้นฝั่งใต้จบๆ ไม่ต้องเลือก แล้วก็จะหยุดทุกวันอังคารที่ 1 กับ 3 ของทุกเดือนค่ะ เรื่องวันเปิดปิดเนี่ยก่อนไปอ่ะอยากให้เช็คในเว็บอีกทีนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะเป็นแบบวันหยุดญี่ปุ่นแล้วเราไม่รู้อย่างงี้ไงมันก็จะปิดก็ได้เนาะเพราะมันคือสถานที่ราชการไงเพราะฉะนั้นก็ให้เช็คก่อนไปนะคะ
อืม ใช่ใช่ วิธีการเดินทางนะคะก็คือลงสถานีชินจูกุฝั่งตะวันตกนะคะก็เดินมาประมาณ10 นาทีก็จะถึงตึกนี้คือตึกมันเด่นมากแหละมันสูงมากอ่ะ
ถูกต้องยังไงก็เจอเนาะถัดมานะคะที่ที่2เรามาชมวิวกันต่อเผื่อแบบว่าเราไปที่นั่นเรามันปิด <laughs> เราก็มีตัวเลือกอื่นอีกนะคะ ก็คือที่ Bunkyo Civic Center Observation Lounge นะคะ ของที่นี่นะคะคือเป็น lounge ที่อยู่ความสูง 105 เมตร ก็อาจจะเตี้ยกว่าเมื่อตะกี้สัก100 เมตร แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็สูงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็สามารถชมวิวผ่านกระจกที่มันจะแบบลาดเอียง เหมือนเราแบบอยู่ในที่ควบคุมสภาพอากาศ
<laughs>
แล้วก็ชมวิวได้ 330 องศากันเลยทีเดียว
ก็คือไม่ใช่360องศา
ใช่ เพราะว่าเราจะชมวิวได้แค่ทางตะวันออกตะวันตก แล้วก็ทางทิศเหนือ คือไม่มีทิศใต้ มันอาจจะแบบว่าเป็นสร้างอะไรขึ้นมาทำให้เราเดินไปทิศใต้ไม่ได้ละมั้ง
อ๋อ จุดที่น่าสนใจของตึกนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน100จุดชมวิวที่มองเห็นวิวภูเขาดีที่สุดในภูมิภาคคันโตเลย อย่างเช่นเราสามารถเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิหรือว่าภูเขาฮาโกเน่ก็ได้ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
สุดยอด
อีกอย่างหนึ่งก็คือจากตึกเนี้ยเราสามารถมองเห็นโตเกียวโดมซิตี้ได้ ก็คือจะแบบเป็นเห็นเป็นโดมใหญ่ๆแล้วเราก็จะมีพวกรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เหมือนเราอยู่เหนือเครื่องเล่นต่างๆนะอย่างที่3นะคะก็คือเป็นจุดชมวิวของเทศกาลพลุสุดยิ่งใหญ่อย่างงานซูมิดาคาวะ
ใช่ โอ
นะ
้
หลายคนเนี่ยอาจจะแบบไปอยู่กองกองรวมกันที่แม่น้ำเอ้าเคยไปเหรอเนี่ย
เออเคยไป เคยไปดูตรงริมแม่น้ำซูมิดะเราคนเยอะมากเราไม่เคยรู้จักตึกนี้มาก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปตึกนี้ละ
เคยอีกละ เนี่ย ใช่ คือภาพที่เขาถ่ายมามันจะเป็นแบบพลุแล้วก็มีแบบภาพโตเกียวสกายทรีอยู่ข้างๆพลุอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม
สวยอ่ะ
เออ
ฉันรู้สึกแบบว่า
อุ้ยตอนนั้นทำไมไม่รู้เนอะ
ฉันพลาด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะไปยืนเบียดเสียดกับคนทำไม
จริงแล้วก็แบบมีตึกอะไรบังเต็มไปหมดเลยเพราะว่ายืนในระดับถนนไง
เออ นี่ไงเราก็สูงขึ้นมา100 เมตรเราก็จะได้ชมพลุสวยๆแล้วก็ชมวิวเมืองด้วย
ก็คือถ้าอยากดูพลุต้องไปช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นจะมีจุดพลุ
ถูกต้อง วิธีการไปนะคะคือให้ลงที่สถานีโครัคุเอ็นแล้วก็ถึงเลยค่ะ
ที่ต่อมานะคะเป็น The National Art Center Tokyo
หรือว่าศูนย์ศิลปะแห่งชาติโตเกียวนั่นเอง
อืมดูเหมือน museum จะแบบต้องเสียเงินเข้าหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเข้าฟรีนะคะโอ้คือจริงๆตึกเนี้ยฉันก็เคยไป
เออ ฟรีอีกแล้ว อีกละ <laughs> มีอีกแล้วเยอะนะคะ ทำไมอ่ะเล่ามา
เหมือนเล่าประสบการณ์ตัวเองคือก็สายเที่ยวฟรีบ้างอะไร <laughs> สายเที่ยวฟรีเยอะเหมือนกัน
เอาจริงคอนเทนต์เนี้ยเหมาะกับเราที่สุดละ
เออ
เที่ยวฟรีเยอะนะ
คือตึกเนี้ยเอาจริงๆอ่ะคือตั้งใจจะไปดูสถาปัตยกรรมแหละ
จ้ะ
คือแค่ไปดูสถาปัตย์อ่ะก็คุ้มแล้วอ่ะมันสวยมากข้างในเขาจะแบ่งเป็นสองโซนคือโซนพื้นที่อิสระ
อืม อืม อืม
กับโซนนิทรรศการ
อ๋อ
คือตรงโซนอิสระเนี่ยแหละเราสามารถเข้าฟรีได้
อืม
เออมันจะเป็นโถงสูงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครอ่ะเคยดูแอนิเมะเรื่อง Your Name อ่ะ
อ่า
มันมีฉากในอนิเมะด้วย
อ๋อฉากนี้อ่ะ
ใช่
เออ นึกออก
ไปตามรอยได้เลยนะ
อืมเป๊ะอยู่เนาะ
อืม แต่ว่าถ้าจะเข้าคาเฟ่ตรงที่เขาไปกินอาหารกันก็คือเสียเงิน
อืม เออ ก็ต้องเสียเงินตามที่เรา
เออ แต่จริงๆคาเฟ่มันก็ดูไม่ได้แพงมาก
จ่าย แล้วไอ้ตรงนิทรรศการอ่ะ
ตรงนิทรรศการก็คือจะเป็นพวกหมุนเวียน
อืม
เออก็จะมีเข้าฟรีบ้างบางอันก็เสียเงิน
อ๋อเออ
คือเราก็ต้องไปเช็คกับหน้าเว็บไซต์เขาว่าแบบเออช่วงนี้มีนิทรรศการอะไรบ้างเข้าฟรีไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเข้าฟรีก็ลองเข้าไปดูก็ได้นะ
อืม
ก็เหมือนเปิดโลกดูศิลปะดูนู่นดูนี่อ่ะ
แต่เอาจริงคือแค่ไปถ่ายรูปกับตึกมันก็จะได้แบบ
ใช่
art art รูปไม่เหมือนใคร
แค่ถ่ายว่าตึกก็สวยแล้ว
เลิศนะที่นี่ ที่นี่นะคะอยู่แถวรปงงิคือจะลงที่สถานีรปงงิก็ได้ หรือจะลงโนกิซากะก็ได้
อืม
<laughs> โนกิซากะไม่ได้ชื่อไอดอลนะคะคุณ
ฉันไปถ่ายรูปกับป้ายมาด้วย
<laughs> อ่ะขึ้นภาพ
<laughs> เออ
<laughs> บ้าบอมาก
46 องศานะคะ
อ่ะ เดี๋ยวลืมเลย ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอังคาร วันอาทิตย์ถึงพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิด 10 โมงถึง 6 โมง ถ้าเกิดศุกร์กับเสาร์เนี่ยเปิดถึง 2 ทุ่มเลย ที่ต่อมานะคะที่ที่ 4 แล้วค่ะ ก็คือ Suginami Animation Museum มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแอนิเมชันนั่นเอง
ก็ถือว่าเอาใจคนสายแบบชอบแอนิเมชันของญี่ปุ่นอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่ อันนี้ที่นี่เราไม่เคยไปนะ แต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะจัดแสดงในส่วนที่แบบเป็นประวัติการทำแอนิเมชันของญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เหมือนให้เราเรียนรู้เรื่องราว
อืม
แนะนำผลงานต่างๆของบริษัทแอนิเมชันในญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลย
อู้ดีมากเลยนะเนี่ย
เออ อาจจะแบบมีภาพร่างภาพต้นฉบับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มีโซนให้เราทดลองสเก็ตภาพร่างแบบ แล้วก็ทำ stop motion ต่างๆ
โอ้
เออถือว่าได้เรียนด้วยได้ฝึกทำด้วย
เออดีดีดี
แล้วก็ที่สำคัญนะ มีโรงหนังด้วย
โอ้
เหมือนแบบให้เราเข้าไปดูฟรีเลยนะ ซึ่งจะฉายอะไรนั้นเขาก็จะมีตารางบอกในเว็บไซต์อะว่าแบบเออวันนี้จะฉายเรื่องนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออถ้าเกิดเราไปทุกวันเราก็ได้ดูต่อเนื่อง
น่าสนใจมากอันที่นี่
เออ
ที่นี่คือทั้งหมดเข้าฟรีนะรวมถึงโซนโรงหนังด้วยแต่ว่าถ้าใครจะทำเวิร์กช็อปเพิ่มอะก็อาจจะมีเสียเงินเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็น วิธีไปก็คือลงที่สถานีโอกิคุโบะนะคะแล้วก็ต่อด้วยแท็กซี่อีก4 นาที คือถ้าเดินอ่ะ20 นาทีมันอาจจะแบบเดินไม่ค่อยไหวกันเนาะ
เออจริง
ก็แท็กซี่แหละ
ถัดมานะคะเป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยอลังการธรรมชาติมากต้องถูกใจแบบคนในครอบครัวไม่ว่าจะแก่หรือเป็นเด็กนะ นั่นก็คือสวนญี่ปุ่นที่โรงแรมนิวโอทานิ
โรงแรมหมอเราเข้าได้ด้วยเหรอ
ได้นะสิคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีสวนที่มันยิ่งใหญ่มีน้ำตกอะไรก็ไม่รู้อลังการแล้วก็มีการจัด light up ตอนกลางคืนแบบ
สวยนะเนี่ย
ขนาดนี้ประเด็นคือเข้าฟรีเนี่ย
โอ้ทำไมเขาใจกว้างจังเลยอ่ะ
มันน่าตกใจ ใช่ คือฉันก็ไปหาข้อมูลมานะว่าแบบเจ้าของโรงแรมคือใครคะ
เออ
คุณรวยเหลือเกินค่ะ คือโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมหรู5ดาวเลยนะคะนิวโอทานิแล้วก็ปี
อืม
1964อ่ะเป็นโตเกียวโอลิมปิกในสมัยนั้นเนาะแล้วรัฐบาลอ่ะก็สั่งให้แบบสร้างโรงแรมขึ้นมาเพื่อรองรับชาวต่างชาติอย่างนี้
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นที่ของตระกูลเศรษฐี
โอ้
ชื่อตระกูลว่าอีอิไม่รู้อ่านว่ายังไงเหมือนกันนะเป็นอีสองตัวเนี่ยนั่นแหละเขาก็เลยแบบเหมือนสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาแล้วมันก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันซึ่งพื้นที่สวนเนี่ยเขาบอกว่า กว้างทั้งหมด2ใน3ของโตเกียวโดมเลยทีเดียว
โอ้โห
โตเกียวโดมที่แบบเชียร์คอนเสิร์ตอะ
เออโตเกียวโดมคือสามารถจุคนได้50,000คนโห
ฉันว่ามันอลังการมากอะก็ดูจากภาพนะคะเขามีอะไรบ้างมีสะพานสีแดงสว้ยงามแล้วก็มีน้ำตกน้ำตกเนี่ยเขาบอกว่าสูง6เมตรเลยนะ
โอ เออ โอ้โห
อึ้งมากคือด้วยความที่แบบเหมือนโรงแรมแบบมันเป็นชั้นเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะมันก็เลยแบบว่าสร้างแบบเป็น
เออเออ
layer อย่างนี้ได้
อืม
เออเลิศนะแล้วก็มีปลาคาร์ฟมีสวนหินแบบเซนมีซากุระด้วย
โอ้ยมีครบ
ใบไม้เปลี่ยนสีก็มี
สุดยอดเข้าฟรี
เข้าฟรี คือไม่จำเป็นต้องไปพักเลยนะ ไม่มีเงินไปนอน5ดาวแต่แบบ
อืม
<laughs> เดินฟรีเข้าไปแล้วไปถ่ายรูปแชะแชะ
อันนี้คือเช็คกับเว็บโรงแรมมาด้วย
ได้ ถูกต้อง
เขามีแบบ Q&A เหมือนมีคนมาถามบ่อยแล้วว่าแม้จะไม่ได้เป็นผู้เข้าพักก็สามารถเข้าได้ใช่ไหมโรงแรมก็ตอบว่าเข้าฟรีได้เลยครับอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
ทำไมเราพลาดที่นี่เราไม่เคยไป
จริงเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ครั้งหน้าเราไม่พลาดละไปอ่านในเว็บมาเขาบอกว่า light up ตอนกลางคืนน่ะคือเขาก็จะเปิดตั้งแต่แบบหลังพระอาทิตย์ตกไป
อืม
แล้วก็จนถึงเที่ยงคืนเลย
โอ้โห
เออแล้วก็แต่ละธีมเนาะช่วงฤดูซากุระเนี่ยเขาก็จะแบบเปิด light up สีชมพู
อ๋อ
แล้วก็แบบเป็นเพลงแบบแนวแบบซากุระอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแนวหน้าหนาวก็จะเป็นแบบอีกเพลงหนึ่งฉันว่าเขาแบบลงทุนอะทำไมให้เข้าฟรีเนาะเก็บเงินก็ได้ไหม
เงิน เงินเขาเหลือเอาจริง <laughs> ส่วนวิธีการไปนะคะสามารถไปได้หลายสถานีมากเลยแต่ว่าสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือลงสถานีอาคาซากะมิสึเกะนะคะสายกินซ่าหรือว่าสายมารุโนะอุจิจากนั้นก็เดินมา3นาที
เออก็จริง ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเข้าฟรีไม่จำเป็นต้องไปพักก็เข้าฟรีค่ะ
ที่ต่อมาก็คือ Asakusa Culture Tourist Information Center ค่ะ
เฮ้ยที่นี่น้องเคยไป
อ่ะเคยไปสักทีนะ
ตั้งแต่อันดับ1 ถึง 5มาไม่เคยไปเลย
แย่มาก
<laughs> ถ้าใครมาโตเกียวเนี่ยก็ต้องมาแลนด์มาร์กอย่างวัดเซนโซจิใช่ไหมหรือทุกคนจะชอบเรียกว่าวัดอาซากุสะอะไรนั่นน่ะจริงๆชื่อเซนโซจินะคะคือตึกเนี้ยเขาสร้างขึ้นมา
อืม
อยู่ตรงข้ามกับวัดเซนโซจิเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราขึ้นตึกนี้เราก็จะเห็นวิวของวัดเซนโซจิ
เราก็เห็นวิวเมืองโตเกียวรอบๆด้วยไม่ใช่แค่วัด
ถูกต้อง
คือตึกเนี้ยหลายคนอาจจะมองข้ามเพราะทุกคนก็จะแบบเลี้ยวเข้าวัดกันหมดเพราะตึกนี้มันอยู่ตรงข้ามไงแล้วก็อาจจะเป็นตึกที่แบบดูมืดๆดำๆหรือเปล่า
เออ ใช่
โอ้แต่ว่าตึกเนี้ยคือเข้าฟรีนะคะแล้วก็มีสถาปนิกชื่อดังออกแบบก็คือเคนโกะคุมะเออคือตึกเนี้ยสามารถเข้าไปได้เลยเพราะมันเป็น
อืม
tourist information ไง
เออก็จริงเนาะ
ชั้น 1ชั้น2คือจะเป็นแบบข้อมูลการท่องเที่ยวเกี่ยวกับย่านอาซากุสะชั้น3ถึง5เป็นห้องประชุมชั้น6ถึง7จะเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการส่วนชั้น8เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยจะเห็นวิวมุมสูงที่เป็นพาโนรามา
อืม โอ
ของโตเกี้ยวคือนอกจากจะเห็นวัดแล้วก็อย่างที่บอกนะคือสามารถเห็นพวกโตเกียวสกายทรีก็ได้แม่น้ำซูมิดะอย่างเงี้ยเห็นหมดเลยดีมากแล้วขึ้นฟรีไงประเด็น
เออ เลิศ ใช่
นอกจากดูวิวแล้วก็จะมีร้านกาแฟอันนี้ก็เสียเงินหน่อยนะ
อืม เออซื้อกาแฟ
เออซื้อกาแฟนั่งกินชิลๆข้างบนดาดฟ้าก็ได้
อืมยอดเยี่ยมเนี่ยทุกคนเวลาไปเที่ยวอ่ะหาข้อมูลแบบย่านนั้นเยอะๆเนาะอย่าแบบเออแค่วัดแล้วก็ไปต่อที่อื่นเนี่ยมันยังมีที่ให้ชมให้ถ่ายรูปมุมอื่นๆอีกมากมายเลยเนาะที่นี่ก็เปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มไปเลยค่ะที่สุดท้ายนะคะคือร้าน
อืม
Sunny Hills at Minami-Aoyama อ่ะที่นี่ยังไงคะคุณพี่ใส่มาเป็นอันสุดท้าย
ที่นี่คือคุณพี่แนะนำเอง
เคยไปอีกแล้วเหรอ
เป็นไฮไลท์เด็ดเลย มีเรื่องเล่าจากร้านนี้ด้วย
ทำไม อะไร
คือร้านเนี้ยเป็นร้านเค้กสับปะรดจากไต้หวัน
โอ้โห
คือจริงๆตอนแรกอะจะไปเพราะจะไปดูงานสถาปัตยกรรมที่เคนโกะคุมะออกแบบ
อ่ะ คนเดียวกับเมื่อตะกี้
ใช่คนเดียวกันเขาแบบชอบงานไม้แล้วคือดูตึกเขาสิเด่นไหม
อ่าฮะ เออ เด่นมาก
เออก็อยากไปไงก็ตอนแรกจะไปถ่ายรูปรอบๆแล้วก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็มาแล้วเข้าไปข้างในหน่อยละกันเนี่ยมันเป็นร้านขายเค้กสับปะรดไง
อืม เออ
เออก็เลยเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บพนักงานก็ถามว่ามากี่คนคะเราก็แบบอ้าวมันไม่ใช่แค่ร้านขายของหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออมาสองคนแล้วพนักงานก็เลยบอกว่าเชิญขึ้นชั้นสองค่ะเราก็แบบเออก็ดีแหละเพราะเราอยากจะดูสถาปัตยกรรมดูข้างในตึก
อ้าว อ่าฮะ
ปรากฏว่าขึ้นไปชั้นสองมันจะเป็นเหมือนเราเป็นคาเฟ่อะ แล้วเขาก็เชิญมานั่งเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าจะเอาเค้กสับปะรดหรือเค้กแอปเปิลดีคะ
อืม เอ้า
เราก็งงๆแต่เราก็ตอบ <laughs> เราก็งงแต่เราก็ตอบ
<laughs> คิดว่าเออก็กินซะหน่อยก็ได้เออ
เออเสียเงินก็คงไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ไม่น่าแพงป่ะเค้กแบบชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ อ่าฮะ
อ่ะเราก็ตอบไปว่าเออเอาเค้กสับปะรดอีกคนหนึ่งก็คือเอาเค้กแอปเปิลนี่คือแล้วก็มีชาอูหลง
อ่า
มาเป็นเซตน้ำชา
เออดูดี
ระหว่างนั่งกินก็คิดมันจะเท่าไหร่นะ
โอ้
คือเราก็ไม่ตอนนั้นเรายังไม่กล้าถามราคาเขาไง
นั่นดิ แพงมากอ๋อ
เรากินไปดูงานไปคิดไปเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนสุดท้ายพอกินเสร็จถึงเวลาต้องลุกแล้วไงก
เอ็อ
ต้องถามแล้วแหละว่าจ่ายเงินที่ไหนราคาเท่าไหร่
เออ
ก็เลยถามเขาเลยบอกว่าอ๋อกินฟรีค่ะเป็น service ของร้าน
โอ้ชิ้นใหญ่ป้าเค้ก
ก็ชิ้นแบบประมาณเนี้ย
อุ้ยใหญ่นะ
ชิ้นประมาณเนี้ย
จริงปั้นเนี่ย
กินฟรีแล้วเขาก็แบบเฮ้ยจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกก้อนหนึงได้ไหมคะ
<laughs> เกินไป
เอาไม่ได้เหรอ
ฉันก็บอกจริงเหรอแบบกินฟรีแล้วพนักงานก็บอกว่าเออแต่ถ้าสนใจเค้กนะคะก็สามารถลงไปซื้อที่ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ
อือหือ
เออก็คือเป็นเหมือน service แบบว่าถ้าชอบก็ลงไปซื้อกินข้างล่างกลับบ้านได้
อ่า อุ๊ยแต่มันเป็นวิธีคิดเหมือนแบบคนจีนปะที่เราไปจีนแล้วแบบแจกให้กินใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วบางทีเราก็เออก็อร่อยดีก็เลยซื้อเขาอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วได้ซื้อไหม
ก็ฉันก็บอกเขาว่าเออถ้างั้นก็เดี๋ยวขอเดินดูตึกรอบๆหน่อยถ่ายรูปนิดหน่อยเขาว่าเออเชิญค่ะเชิญค่ะฉันก็อ่ะดูดูดูเสร็จออกเลย
อืม แต่ก็ไม่ผิดอะไรไง
<laughs> ก็ไม่ผิดไงเออ
เออแต่ถ้า อร่อยจริงก็อาจจะซื้อเนาะ
ก็อร่อยนะแต่ตอนนั้นเหมือนคนมันก็เยอะๆด้วยแหละแบบคนต่อแถวซื้อเยอะฉันก็เลยแบบอ่ะออกละกันขี้เกียจต่อแถว
อ่า เห็นไหมเขาก็แบบว่ามีคนซื้อเยอะจริงๆอ่ะพอได้กินได้อะไรอย่างงี้เนาะก็ต้องอุดหนุนซะหน่อย
อืม คือฉันไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีคนรู้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าที่เห็นไปอ่ะจะมีแต่แบบคนญี่ปุ่นไม่ก็ฝรั่ง
อืม อ่า
คือฉันว่าฝรั่งก็น่าจะไปดูงานสถาปัตย์เหมือนฉันเนี่ยแหละเพราะดูเป็นสายแบบถ่ายรูปงานสถาปัตย์อ่ะจากฝรั่งที่เจอนะคนอาจจะไม่รู้ว่ามันกินฟรีด้วย
เออ ใช่ใช่ แล้วเราไม่กินได้ปะ
<laughs> ก็คงได้แหละก็คงบอกเขา
อะอยู่ที่ไหนคะร้านนี้บอกเป้าบอกพิกัดหน่อย
ร้านนี้ก็คืออยู่แถวโอโมเตะซันโดนะคะลงที่สถานีโอโมเตะซันโดได้เลยแล้วก็เดินประมาณ7 นาที
ก็ถ้าเกิดใครไปแถวฮาราจูกุอย่างเงี้ยก็เดินต่อได้เออมันเดินต่อๆกันได้เนาะ
อืม ใช่ใช่
น่าสนใจจังเลยทำไมฉันไม่รู้
เธอไม่รู้เยอะมากในเนี้ยเธอรู้แค่อันเดียว
แย่มากเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราก็หาข้อมูลมาให้ทุกคนนะคะเพื่อจะไปตามรอยกันน่าสนใจทุกที่เลยโอเคก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบอยากจะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าแบบอุ้ยเราไปที่นี่มาก็ฟรีเหมือนกันแล้วมันแบบดีงามยังไง
<laughs> โอ้ เออ
ก็บอกเล่ากันได้แล้วก็เผื่อพวกเราจะไปด้วยเนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daisuki Plus ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。